ครับสวัสดีครับ นายพลฟาร์มไก่นะครับผม นี่ก็เป็น สายดังสายดีตัวนะครับแต่เราไม่เอ่ยนะ ว่ามาจากไหนนะครับ บรรยากาศฟาร์มนะก็ทำเป็นล็อกนะ ครับแล้วก็มีเก้าตัวนะผม ตัวนี้มี ผู้สี่เมียห้านะครับ นี่นะครับ เป็นเยียนะครับนี่เป็นเยียนะครับเยียร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ตัวไหนก็ต้องเป็นเยียนะครับ นี่นะครับ แม่นี้เป็นเป็นแม่ที่ คู่เกิด จะได้ ได้ตีล้านนะผม ที่ใช้หน้านะผม นะครับสวยๆนะครับ นะฮะเป็นเยียนะครับเป็นเยียนะ นี่เป็นเยี่ยมนะครับตัวผู้นี่เป็นเยี่ยมหมดเลยนะครับตัวนั้นไม่ไม่ใช่นะไอตัวโตนั้นไม่ใช่นะตัวโตนั่นเป็นเป็นของ นี่พอดีผมขังไว้ด้วยกันให้มันเลี้ยงน้องนะครับ นี่ตัวหนึ่งประมาณกิโลกิโลกว่านะประมาณโลสามถึงโลห้าขีดนะตอนนี้นะครับ แต่อายุประมาณยังไม่ถึงสี่เดือนนะครับ โอเคนะครับใครสนใจทักมาได้นะผมนี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ